สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอก เกี่ยวกับวิธีการเพิ่มเพื่อนใน LINE นะครับ ที่เราบล็อกหรือลบออกไปจาก LINE เราไปแล้วนะครับ แต่เราไม่สามารถจำ ID หรือ QR code ของเพื่อนได้เลยนะครับ เราจะแอดเพื่อนกลับมาได้ยังไงนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เข้าไปที่ LINE ก่อนนะครับ ผมจะสมมุติว่าผมเพิ่มเพื่อนใครสักคนหนึ่งให้ดู โอเค เดี๋ยวผมจะเพิ่มเพื่อนคนนี้นะครับ ปุ๊บ แล้ว เราก็จะเห็นเพื่อนปรากฏอยู่ตรง หน้าจอของเรานะครับ ว่ามีที่เราเพิ่มเพื่อนมาแล้วนะครับ แล้วหน้าหลักของเรานะครับ ก็จะเห็นเพื่อนคนนี้เป็นเพื่อนแล้วนะครับ นี่ หลังจากนั้นสมมุติว่าเราบล็อกเพื่อนคนนี้แล้วก็ลบเพื่อนคนนี้ออกจาก LINE นะครับ ทำการบล็อก โอเค แล้วเราทำการลบเพื่อนออกนะครับ พอเราลบเพื่อนออกแล้วตรงหน้าจอหน้าหลักของ LINE เราก็จะไม่มีเพื่อนคนนั้นอยู่แล้วนะครับ แล้วทีนี้เรา แล้วกรณีที่เราไม่สามารถจำ ID เพื่อนหรือว่า QR code ของเพื่อนคนนี้ได้นะครับ คือเราจะหาเพื่อนคนนี้จากไหนนะครับ ก็คือจากที่ปุ่ม ตรงแจ้งเตือนข้างบนนะครับ ใกล้ๆกับรูปเพิ่มเพื่อนแล้วก็มีตั้งค่าครับ นี่ มันก็จะโชว์เพื่อนที่เราเพิ่งเป็นเพื่อนกันนะครับ เมื่อกี้ คือเราก็สามารถเข้าไปแล้วก็เพิ่มเพื่อนใหม่ได้ นะครับ เห็นไหมครับพอเราเพิ่มเพื่อนใหม่แล้ว มันก็จะปรากฏเพื่อนให้เราตรงนี้ใหม่นะครับ ในกรณีที่เราจำ ID หรือว่า QR code ไม่ได้นะครับ โดยการแจ้งเตือนนี้นะครับ มันจะแสดงให้เห็นแค่ในระยะหนึ่งเท่านั้น คือถ้าเกิดเราลบเพื่อนคนที่เราอยากจะเพิ่มคนนี้ไปนานๆแล้วอะไรเงี้ย ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะปรากฏในแจ้งเตือนไหม เพราะว่า มันก็ใช้มานานแล้ว แต่มันก็โชว์แค่ในระยะแค่เดือนเดียวครับ มันโชว์ในระยะแค่เดือนเดียว ถ้าเกิด เพื่อนๆลบเพื่อนออกไปแล้วในระยะแค่เดือนหนึ่ง ก็ยังจะสามารถเพิ่มเพื่อนได้จากการแจ้งเตือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเลยเดือนหนึ่งแล้วมันก็ไม่สามารถจะเพิ่มเพื่อนได้แล้วนะครับ ครับ วันนี้ก็ มาบอกวิธีการเพิ่มเพื่อนใน LINE ที่เราบล็อกหรือว่าลบออกไปแล้วนะครับ โดยที่เราจำ ID หรือ QR code ไม่ได้ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ